วันนี้เรามารีวิว ATV ของเรา Konic Hunter 125 cc แบรนด์ของ Konic นะ ก็จะมี K-Lion อยู่ 1 คัน Commander 125 สีเขียว รุ่นนี้ก็จะประมาณว่าป้อมๆอ้วนๆ แต่ Commander อีกคันหนึ่งจะเป็นสูงๆ ผอมๆ เพียวๆ ประมาณนั้น ถ้าเปรียบกับคนก็คืออันเนี้ยคนอ้วนเตี้ย แต่ Commander คันนั้นน่ะ เป็นคนที่สูงสวยหุ่นดี ประมาณนั้นทุกคน ก็มีน้องคนหนึ่งน่าจะใช่นะออกใหม่มาคันหนึ่งน่าจะเป็นของ L&P Hunter 150หรือไงนี่แหละ ประมาณนั้น ก็อยู่ที่บ้านเราก็มี อะไรนะ L&P อ่ะ2 คัน ที่เห็นอยู่ก็กับน้องที่ออกใหม่ก็เป็น3 คันนะ ยี่ห้อนี้ก็มาแรงนะ L&P นะ ก็ประมาณนั้น ก็ก่อนหน้านั้นเขา พี่คนนึงเขาออกมา ไม่ได้ว่าจะไม่ดีนะ แต่ปัญหาที่เขาเจอคือ รถเขาอยู่ดีๆก็ไม่ติดวูบ อะไรประมาณเนี้ย แต่ตอนเนี้ยเขาแก้ไขเรียบร้อยแล้วติดเรียบร้อย ของเราซื้อมาก็ ใช้ได้ไม่มีปัญหา ประมาณนั้น แค่น้องแฟนเอาไปขี่รุนแรงไปหน่อย มันก็เลยทำให้เสียศูนย์ไปหน่อย แต่ทุกอย่างตอนนี้ก็ยังใช้ได้อยู่เหมือนเดิม ก็ประมาณนี้ทุกคน ไม่มีอะไรมาก ไว้ขี่เข้าไร่เข้าสวนนะ ต้องย้ำอีกทีว่าขี่เข้าไร่เข้าสวน ทางไม่ลื่นเกินไป ทางขรุขระทางอะไรนี่เอาอยู่ ขึ้นเขาขึ้นดอยนี่ได้หมด แต่มีพี่คนหนึ่งเขาโพสต์ 150 cc เกียร์ ออโต้ของเขาอะ ไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรนะ เหมือนว่าแกขึ้นเนินแค่นั้นไม่ไหวเขาว่าเงี้ย แต่ไอ้รถของเราคันเนี้ย ดูจากเนินที่เขาทำให้ดูนะเราว่าของเราสบายอะ ไม่ได้คุยว่ารถเราดีเราแรงนะแต่ดูเหมือนจากเนินที่เขาขึ้นมันก็ไม่ได้ชันมากแค่นั้น มันไม่ได้ชันมากไง ก็ประมาณนั้นมันต้องอยู่ที่ประสบการณ์ แล้วก็ ว่าเราใจกล้าขึ้นหรือเปล่าอันนี้ประมาณนั้นหรือเปล่า แต่ไม่แน่ว่าไอ้รถมือสองคันนั้นอาจจะเอามาวิ่งแค่แบบ ทางเรียบๆทางธรรมดาแต่ถ้าเป็นทางสูงๆชันๆอาจจะไปไม่ได้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะ ประมาณนั้นทุกคน วันนี้ก็มารีวิวแค่นี้ นะครับยาง7มีด หรือเปล่าไม่แน่ใจฝั่งนี้น่าจะไม่ถึง7นะ น่าจะอยู่ที่ประมาณราวๆ5มีดหรือ6มีดนะจำไม่ได้แล้ว เรากรีดยางเราไม่เคยได้นับเลยนะว่า มันกี่มีดเดี๋ยวก็จะแกะขายแล้วครับทุกคน อยู่นั้นอีก2โป๊ะอันนี้โป๊ะหนึ่ง ก็คืนนี้อีกคืนหนึ่งก็จะขาย คืนพรุ่งนี้แหละ เดี๋ยวอีก วันที่20ก็จะขายอีกรอบนึงแล้วก็วันสิ้นเดือนก็จะขายอีกรอบนึง10วันขายทีครับ ประมาณนั้น